Money Channel.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับรายการคุยครบเครื่องเรื่องตลาดทุนกับกลตกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับเราก็จะมีนัดกันเป็นประจำทุกสัปดาห์เวลาเดียวกันนี้นะครับเพื่อติดตามเรื่องราวเกี่ยวข้องกับการลงทุนแน่นอนนะครับรายการของเราในวันนี้เนี่ยจะเหมาะสมเป็นพิเศษถ้าหากว่าคุณผู้ชมเป็นพนักงานที่รับเงินเดือนในแต่ละเดือนแล้วนะครับมีคำถามที่หลายคนกำลังสงสัยแล้วก็เป็นกังวลกันว่าเราจะมีวิธีในการเก็บเงินอย่างไรเพื่อให้มีเงินก้อนเพียงพอสำหรับการใช้หลังจากที่เราเกษียณแล้วก็ไม่มีรายได้แล้วนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปติดตามเหตุการณ์สมมุติของคนใกล้ๆตัวผมครับลองไปติดตามกันดูนะครับว่าเรื่องราวของเธอเป็นอย่างไรบ้าง เฮ้ยอากาศร้อนจังวันนี้
อืม
ทำอะไรนั่งหน้าเครียด
นั่งคำนวณเงินอยู่อะพี่บอยที่เขาอยากได้รถคันใหม่อ่ะ
อืม
ตอนแรกกลัวอยู่ว่าไอ้เงินที่มีอยู่มันจะไม่พอแต่เนี้ยตอนนี้มีความหวังแล้ว
อ๋อดีนี่เอาตังค์มาจากไหนอะครับ
เอ้าก็ถ้าเราดึงเงินมาจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะพอดาวน์รถคันใหม่ได้เลย
คือปกตินะไม่มีใครเขาทำกันนะกับการดึงเงินสำรองเลี้ยงชีพมาใช้คือมันผิดวัตถุประสงค์การออม
อืม ก็พี่บอยคิดดูดิไอ้กองทุนสำรองเลี้ยงชีพแบบมันคืออะไรก็ไม่รู้มาหักเงินเราไปทุกเดือนเลยไอ้เงินจะใช้ก็ยังไม่พอเลยยังจะมาหักเงินเราไปอีก
เอาละสิครับคุณผู้ชมเจ้าน้องสาวตัวดีของผมยังไม่รู้อีกว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพคืออะไรแถมยังจะถอนเงินไปใช้ตั้งแต่ตอนนี้อีกคุณผู้ชมล่ะครับเคยสงสัยเหมือนกับน้องสาวของผมหรือเปล่าหลังจากที่ผมทำการบ้านให้ข้อมูลแน่นขึ้นด้วยการเข้าไป search ข้อมูลจากเว็บไซต์ www.thaipvd.com ซึ่งเป็นเว็บที่รวมข้อมูลเกี่ยวกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพของไทยที่จัดทำโดยกลต.ขึ้นมาแล้วเนี่ยผมก็ได้สรุปให้กับน้องสาวของผมว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพคือกองทุนที่นายจ้างและลูกจ้างร่วมกันจัดตั้งขึ้นเพื่อให้เป็นหลักประกันรายได้สำหรับคนทำงานในยามเกษียณโดยเงินกองทุนก็จะมาจากเงินเดือนส่วนหนึ่งของลูกจ้างที่หักเข้ากองทุนในแต่ละเดือนเรียกว่าเงินสะสมขณะเดียวกันนายจ้างก็จ่ายเงินเข้ามาอีกส่วนหนึ่งเรียกว่าเงินสมทบนั่นก็คือนายจ้างช่วยลูกจ้างออมอีกแรงหนึ่ง ดังนั้นครับจำนวนเงินที่จะออมก็ยิ่งเพิ่มทวีคูณ อย่าได้ประมาทเชียวนะครับว่าเงินที่หักไปในแต่ละเดือนนั้นไม่สำคัญ เพราะนั่นคือรากฐานของความมั่นคงในชีวิตวัยชรา หลังจากเกษียณการทำงาน ซึ่งในส่วนของเงินกองทุนก้อนนี้ก็จะถูกนำไปบริหารโดยมืออาชีพ หรือบริษัทที่ได้รับใบอนุญาตการจัดการกองทุนส่วนบุคคลจากกลต.ครับ สำหรับคุณผู้ชมที่เป็นลูกจ้างและต้องการสมัครเป็นสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพของหน่วยงานที่คุณทำงานอยู่ ก่อนอื่นคุณก็จะต้องสอบถามก่อนนะครับว่าหน่วยงานที่คุณทำงานนั้นมีสวัสดิการกองทุนสำรองเลี้ยงชีพจัดให้กับลูกจ้างหรือเปล่า หากว่ามีคุณก็จะต้องกรอกใบสมัครแล้วยื่นต่อคณะกรรมการกองทุน และภายหลังจากเป็นสมาชิกแล้ว คุณจะต้องทำหน้าที่รักษาผลประโยชน์ของคุณด้วยการทำความเข้าใจกับกติกาที่กำหนดไว้ในข้อบังคับกองทุน รวมทั้งทำหน้าที่ของตนเองอย่างสม่ำเสมอ อย่างเช่นการเข้าร่วมประชุมใหญ่สามัญประจำปี การติดตามผลการดำเนินงานของกองทุน และเมื่อถึงเวลาที่คุณไม่ได้เป็นสมาชิกของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพแล้ว คุณก็ยังมีหน้าที่สุดท้ายที่จะตรวจสอบจำนวนเงินที่จะได้รับจากกองทุนว่าถูกต้องหรือไม่ เพื่อเป็นการรักษาสิทธิ์ของคุณด้วยครับ ส่วนประเด็นที่น้องสาวของผมอยากจะเอาเงินจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพมาใช้ก่อน โดยจะขอลาออกจากการเป็นสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนั้น เนื่องจากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นเงินออมให้กับลูกจ้างในระยะยาว ดังนั้นการที่จะลาออกจากกองทุนเพื่อนำเงินออกมาใช้จ่าย จึงไม่ใช่วัตถุประสงค์ของการออมเงินของกองทุนดังกล่าวเลยครับนอกจากนั้นการที่นำเงินออกจากกองทุนโดยไม่ออกจากงาน ยังเป็นการเสียโอกาสที่จะได้รับเงินสมทบจากนายจ้างในช่วงที่ออกจากกองทุน และเสียโอกาสในการลงทุนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจะสร้างผลตอบแทนที่ดีให้กับเงินออมในระยะยาวด้วย
อ๋อไอ้กองทุนสำรองเลี้ยงชีพอะมันดีอย่างนี้นี่เอง
ใช่แล้ว
ดีเนาะที่แบบนายจ้างอ่ะเขามาช่วยเราออมเงินด้วยอ่ะ
ถูกต้อง
แต่ว่าแบบสมมตินะสมมติว่าแบบถ้าตายังไม่อยากเก็บเงินเข้ากองทุนตอนเนี้ย
อ้าว
รออีกสักแบบ4-5 ปีแล้วค่อยเก็บได้ปะ
คือจริงๆเนี่ยพี่อยากอธิบายว่าอยากจะให้เก็บเงินต่อไปอยากจะหาข้อมูลมาให้ละกันเพิ่มเติมจะได้ดึงดูดโน้มน้าวใจให้น้องตั๊กเปลี่ยนใจอย่าไปถอนกองทุนออกมานะเดี๋ยวหาข้อมูลเพิ่มเติมให้ ฮัลโหลพี่จานะครับสะดวกคุยไหมฮะ ครับบอยนะครับคืออย่างนี้ครับคือน้องสาวผมเนี่ยคือเขาอยากได้รถก็เลยไปตอนนี้กำลังหาเงินจะไปดาวอยู่แล้วก็บังเอิญไปเจอเงินอยู่ในสลิปเงินเดือนว่าเขามีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพก็เลยว่าจะถอนออกมาแล้วก็เอาตังค์ไปดาวน์รถผมก็เลยอธิบายว่าไม่น่าทำแบบนั้นนะฮะก็เลยอธิบายนู่นนู่นนี่นี่ไปแต่ก็อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากพี่จาครับว่าจะได้เอามาเล่าให้น้องฟังว่าทำไมเขาไม่ควรทำแบบนั้นยังไงถ้าพี่เจ้าว่างเนี่ยช่วยมาคุยกันหน่อยได้ไหมฮะ อ๋อขอบคุณมากเลยพรุ่งนี้นะครับได้ได้โอเคขอบคุณครับ